ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรา ก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ แล้วก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็จะได้ในส่วนของแนวทางการเทรดนะครับก็ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นคนเทรดด้วยคนหนึ่งนะครับนะก็เอาแนวทางมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนแผนการเทรดครับเอาไปเป็นแนวทางเนาะคือจริงๆอยากให้เป็นกรณีศึกษาร่วมกันดีกว่าต้องบอกแบบนี้ก็ ในทุกการเทรดนะครับทุกๆการเทรดนะก็ เราเข้าด้วยเงื่อนไขนะครับต่างๆก็จะได้เอามาเป็นกรณีศึกษาให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็ ยังไม่พอนะครับยังตอนนี้ในส่วนของ member ของเรามีกิจกรรมด้วยครับปีหน้าตลอดทั้งปีครับ12 เดือน12 เส้นครับ แจกทองสำหรับ member ด้วยนะครับก็สำหรับเงื่อนไขนะครับสามารถติดต่อได้ที่แอดมินเลยนะครับแจกกันทุกเดือนไปเลยครับตลอดทั้งปี 2566 นะครับก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวานี้แล้วนะครับแล้วก็เริ่มแจกทองกันเดือนแรกตั้งแต่เดือนมกรากันเลยสำหรับปีหน้านะครับก็ยังไงก็สามารถไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมที่ LINE แอดของเราได้เลยนะครับหรือใครที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ อ่ะโอเคมาที่บทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับก็ต้องบอกว่า ได้เห็นการหลุดแนวรับ 1,600 ขออภัย 600 มาแล้วอยากได้เหลือเกินเนี่ย 1,600 เนี่ย 1,765 นะครับปรับหลุดลงมาแล้วในช่วงวันนี้นะครับเป้าหมายนะครับถ้าเกิดสามารถยืนต่ำกว่านะครับ 1,765 กรอบที่มองไว้รับถัดไปคือ 1,750 นะครับก็เดี๋ยวต้องรอตามดูครับว่าจะปรับตัวลงมาได้หรือไม่ และถ้าลงมาลงเมื่อไหร่ต้องบอกว่าเก่งอยู่ เก่งนี่คือเก่งว่าจะมาใช่ไหม ถ้ามาวันนี้เลยก็ดีนะใช่ไหมแล้วแบบ confirm ตัวเองหลุดอะไรครับหลุดแนวรับหลุดกรอบสำคัญที่เราตามกันอยู่ก็คือ W1 นั่นเองถูกไหม กรอบ W1 เนี่ยเล่นกันมา2วันในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้เลือกทางไปทางใดนะครับก็จนกระทั่งช่วงบ่าย ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการหลุดออกมาก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อครับว่าจะสามารถยืนได้หรือไม่ถ้ายืนได้และลงมาปิดแถวแถว ผมให้แบบช้าเลยเอาอาทิตย์นี้เลย1750แล้วอาทิตย์นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีผลกับภาพยาวที่เรารอกันอยู่ด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าภาพยาวเนี่ยเรารอการหลุด W1 นะครับ W1 ผมแยกไว้ให้อย่างนี้ละกันนะครับเป็น W1 ทับ1ครับ W1 ทับ2นะก็ตอนนี้ครับเราตามในส่วนของการหลุดทับ2ลงมานะครับเพื่อ หาจุดกลับตัวครับถูกไหมหาจุดกลับตัวบริเวณนี้ครับ ในภาพชั่วโมงมันหลุดแล้วเนาะแต่ว่าในส่วนของ day เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับผมถึงบอกว่าเอ้ยอยากได้สัก1750ให้ปิดหลุด confirm มาหน่อยนะครับอย่างเร็วก็อยากได้สักวันนี้ วันนี้อยากได้เหลือเกิน มาให้หรือเปล่าไม่รู้1750แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติวันนี้มาไม่ได้เอาพรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ปิด confirm 1750ได้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อ นะครับซึ่งเป้าต่อไปก็30และ1700นั่นเองนะครับ1730 1700นะ รอลุ้นกันอยู่ นะครับว่าจะปรับตัวลงมาได้หรือไม่นะแต่ถ้าเกิดกลับตัวอย่างที่บอกแหละมันมีผลกับภาพยาวแล้วเรามาดูภาพยาวกันนิดหนึ่งเราตามอะไรกันบ้างนะครับ ภาพยาวนะครับต้องบอกว่าแนวต้านครับกรอบนี้ครับบริเวณ W1 ถึง W3 ที่เราคาดว่าจะมองการ sideway down ระดับเดือนอยู่ครับ นะ เพราะฉะนั้นหากราคาไม่สามารถขึ้นยืนเหนือ W1 ได้ ก็จะยังมองภาพนี้ นะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเรารอกันมาเป็นสัปดาห์เลยถูกไหมสำหรับการทดสอบบริเวณ W1 ซึ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่ 1,785 นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไม่ได้ แล้วปรับตัวลงมา ก็ให้ภาพเมื่อสักครู่แต่ประเด็นคือจะกลับแบบไหนใจลึกๆนะ อันนี้นอกเหนือการวิเคราะห์นะครับแต่ใจลึกๆนะครับผมกลัวภาพแบบนี้ครับ ผมกลัวภาพแบบนี้ครับเหมือนที่คุยกันในช่วง 2-3 วันนี่แหละ เปิดไฟล่อเมาหรือเปล่าใช่ไหม ไอ้นี่เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ คนก็มาไล่ sell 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 แล้วลากขึ้น ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมให้แบบ ให้ราคาต่ำแล้วนะต่ำเลยนะ ลากลงมาปิด 1725 ถึง 1700 และจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ อันนี้คือสิ่งที่กลัวนะ ผมต้องบอกก่อน นี่คือสิ่งที่กลัว ไม่ใช่ในสิ่งที่วิเคราะห์นะครับ คือนั่นคือสิ่งที่กลัวนะครับ แต่ตามพฤติกรรมแล้วเราก็ค่อยๆเก็บกันไป ค่อยๆหาจังหวะกันไปนั่นแหละ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมเราควบคุมตลาดไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผมกลัวมันเกิดขึ้นเนี่ย คือการเปิดไฟล่อเม่าเนี่ย นั่นหมายถึงการกระชากลงมาปิดแถวแถว 1,725 ถึง 1,700 ไงครับ นี่คือใจดีแล้วนะ ไอ้ใจร้ายคืออะไร กระชากกลับไปอยู่อีกฝั่งเลยเห็นไหมกระชากกลับมานี่เลยทำได้ไหมทำได้ก็ทำมาแล้วไง แล้วทำไมจะทำมาอีกไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่กลัวแต่เอาแบบกลางๆแล้วกันแบบไม่ต้องแบบหวือหวามากก็ กลับลงมาปิดต่ำกว่า 1725 แค่นี้ก็หางยาวแล้วถูกไหมแค่นี้ก็หางยาวแล้ว ถ้าปิดได้หางยาวได้ ถ้าปิดตรงนี้นะ พฤติกรรมก็จะมองว่าอ๋อเดี๋ยว sideway ก่อน ช่วงเดือนหน้าอาจจะ sideway ก่อน แล้วไปลุ้นกันไตรมาสหน้า ก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวไปลุ้นกันไตรมาสหน้าไง ก็ต้นปีไตรมาสต้นปีเลยนะครับ ไตรมาสแรกของปีเลย นั่นคือสิ่งที่เอ้ยคิดอยู่ นี่คือเอาแบบใจดีแล้วนะ คือทิ้งหางลงมาปิดเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่ะเอาแบบ ค่อยๆซึมหน่อย อันนี้อาจจะแบบเมาอาจจะหนีได้ทันใช่ไหม ไฟค่อยๆหลี ไม่ใช่แบบ เปิดแล้วปิดเลย เปิดไฟแล้วปิดไฟเลย อันนี้เมาตายเรียบนะครับ แต่มันจะเปิดแบบเปิดแล้วค่อยๆหลีไหมค่อยๆซึม ค่อยๆซึม ค่อยๆซึม แบบเนี้ยอันนี้อาจจะ ยังรอดตัวได้นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังมองภาพนี้อยู่ นะครับ อันนี้คือภาพรวมที่เรามองนะ มาดูในส่วนของภาพวีกันบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีนัยยะสำคัญอะไรบ้าง อย่างที่บอกนะครับว่า เฮ้ยตรงเนี้ย มันคือต้าน ระดับวีคระดับเดือน เพราะฉะนั้นถ้าวีคนี้สัปดาห์นี้ปิด โดจิแบบนี้มาได้ เอาแค่โดจิไม่ต้องแดงก็ได้ สัปดาห์หน้าก็มีโอกาสเทได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังนั่งดูนั่งเฝ้ากันอยู่เฝ้าอะไรก็เฝ้าพฤติกรรมการกลับตัวนะครับ ถูกไหมซึ่งทีเนี้ยในภาพที่เรามองเนี่ย เอาจริงๆผมไม่ได้ถือขนาด time frame เดือนและ time frame week อย่างที่บอกอะอย่างที่ทุกคนรู้กันคือผมไม่ได้ไปถือขนาดนั้น แต่ณจุดนี้เองมันเป็นจุดกลับตัว นะครับของเขา จะให้ไปเข้าเล่นไปสู้เนี่ยมันก็ระยะมันใกล้แล้ว มันอยู่จุดกลับตัวแล้วอะเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าไอ้แกปตรงนี้ระยะตรงนี้มันจะ อีกสักเท่าไหร่สมมุติถ้าเป็นจุดกลับตัวนะเราไม่รู้ว่าตรงนี้มันเท่าไหร่ไง มันจะล้นเท่าไหร่มันจะมี false breakout มีสะบัดหางมีสะบัดขาหางหรือไม่ มันตอบไม่ได้ เพียงแต่ว่าเอ้ยมัน ถ้ามันติดเอาพูดถ้ามันติดนะมันอาจจะไม่ติดบินขึ้นไป 1,800 ก็ได้แล้วมันตอบไม่ได้ไง ถูกไหมแต่ถ้ามันติด มันไม่ไกล ระยะมันไม่ไกลซึ่งผมก็มามองว่าเอ๊ะตรงนี้มันคือต้านระดับวีคระดับเดือนเนี่ยจะให้ไป action ฝั่ง buy แล้วจะเก็บยาวมันก็ยังไม่ใช่ไง ผมสู้เอาความเสี่ยงตรงนั้นนะมานั่งดูก่อน ดีกว่า นะครับมานั่งดูว่าเอ๊ะมันเอาอยู่หรือไม่มันจะไปหรือไม่จะวิ่งหรือไม่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันใกล้จุดกลับตัวเลยไม่อยากไปเสี่ยงเข้า buy ด้วยก็ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม ก็อย่างที่เราคุยกันไว้อะจันทร์อังคารพุธเป็นช่วงเซตฐาน ถูกไหมมันก็คือ sideway นั่นแหละก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเยอะไปรอลุ้นเบรกขึ้นหรือเบรกลง ดีกว่า ถูกไหมทีนี้ไอ้กรอบเนี้ยมันตั้งเอาไว้เท่าไหร่1785กับ1765วันเนี้ยไอ้วันพฤหัสเนี่ยมันมีการเบรก1765ลงมาซึ่งเป้าต่อไปมันคือเท่าไหร่1750ถูกไหมเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เรารอกันอยู่ ถ้ามันเบรกลงมาแล้วไม่สามารถกลับขึ้นไปยืน1765ได้ก็มองว่าเป้าต่อไปก็1750สำหรับคนเล่นสั้น คนที่รออยู่คนที่เล่นยาวก็รอ confirm ต่ำกว่า1750ได้ก็ รอลุ้นกันต่อ นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอครับวันนี้พฤหัสละอีก2วันอย่างที่บอกนะครับอ่ะมาดูครับ ในกรอบที่มัน sideway กันมานะครับมีการขายออกมาแต่ทีนี้ขายมาก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมาเจอรับแถวนี้ ทีนี้อยากให้ปิดจริงๆอ่ะคือลงกระชากหลุดมาเลยสัก1750จะทรงดีกว่านะครับจะทรงดีกว่าคือหลุดมาเลย วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ดีพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ก็ดีพรุ่งนี้ก็ได้ ใช่ไหมนะครับก็ เดี๋ยวรอดู นะครับ ถ้าปิดมาได้จริงๆอ่ะคือหลักๆพฤติกรรมตอนนี้มันมีอยู่2กรณีที่ผมมองอยู่ถ้าลงนะครับถ้าลงนะผมมองอยู่2กรณีหลักๆคือเหมือนที่ผมคุยภาพใหญ่ ลงแบบชัตดาวน์เลย แบบปิดไฟฆ่าเมาไปเลยก็คือทุบทิ้งเลยที่ขึ้นมา กับอีกกรณีหนึ่งคือไฟค่อยๆหลี ค่อยๆหลีค่อยๆหลีปรับตัวค่อยๆหลีทิ้งตัว ประมาณนี้ อันนี้คือค่อยๆหลีไฟลง ก็อาจจะกินเวลาสักนิดหนึ่ง ถูกไหมแต่อย่างที่ผมบอกเอาแบบใจดีหน่อยลงมาปิด เดือนนะเดือนนะครับเดือนนะปิดเดือนถึง1700ก็เท่านี้คิดว่า อันนี้คือลงแบบ ค่อยๆซึม นะครับแต่อย่างที่บอกมันก็ยังไม่แบบ กระแทกลงมาปิด ก็อย่างที่บอกแหละผมบอกว่า มันคือสิ่งที่ผมกลัว นะครับเพราะว่าพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันเห็นอยู่บ่อย คือแบบ ลากขึ้นมาแล้วก็ลากทิ้งใช่ไหม ไม่ต้องไปไหนไกลเดือนที่แล้วเราก็เจอไง ถูกไหม แต่แค่มันต่างกันตรงที่เดือนนี้มันมีการเบรกมันมีการตั้ง high ขึ้นมาเห็นไหม ถ้าเกิดมองภาพ day มันมีการตั้ง high เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันอาจจะย่อมานี่แล้วยกหรือย่อมานี่แล้วยกหรือไม่อันนี้มันยังตอบไม่ได้ ถูกไหมเพราะมันมีการ set high ขึ้นมาแต่นี่คือภาพ day เพราะนั้นอย่างที่ผมบอก day อ่ะตอนนี้มันเป็น up ก็จริงแต่ week เดือน มันเป็น down ทั้งคู่เลย ถูกไหมแม้จะติด sideway down ก็เถอะแต่กรอบ sideway down อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง ถูกไหมซึ่งถ้ากลับตัวตรงนี้ได้โค้งหัวปักหัวลงมาก็มามองนี่ มามองนี่ ฝากไว้พฤติกรรมนี้ยังอยู่นะทีนี้มาภาพระหว่างวันเนี่ยภาพสำหรับวันนี้สิ่งที่เราติดตามนะครับก็คือการหลุด ลงมาของ1765ที่มันทดสอบอยู่ช่วงสัก2วัน3วันที่ผ่านมานะครับและเห็นการปรับตัวลงมาซึ่งการปรับตัวลงมาชุดนี้นะครับทำให้ผมมองเป้าถัดไปที่1750นั่นเอง อย่างที่ผมบอกเอาพรุ่งนี้ก็ได้ไม่รีบพรุ่งนี้ก็ได้ค่อยๆซึมลงมา ค่อยๆแบบ เนี้ยพฤติกรรมจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ชั่วโมงน่าจะชัดขึ้น แต่ใครที่แบบเล่นสั้นกว่านั้นนะก็ ถ้าเอาสรุปง่ายๆใครเล่นสั้นนะสมมติสัก15นาที เตรียมตัวเจอพฤติกรรม sideway down sideway down คือไงก็ค่อยๆทำกรอบลงมาแบบนี้ นะครับก็จะแกว่งไปแกว่งมาอยู่แบบนี้ นะเพราะนั้นภาพของคนเล่น15นาทีก็ลองไปวางแผนกันต่อนะครับแต่ว่าพอในตัวช่วงตัว4ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะลงมาแบบนี้ แท่งหนึ่งบวกแท่งหนึ่งลบแท่งหนึ่งบวกแท่งหนึ่งลบปรับตัวทิ้งลงมาอาจจะมีแท่งบวกเข้ามาลบ แบบนี้ นี่คือภาพที่คิดว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ถูกไหม วันนี้พรุ่งนี้นี่แล้วก็อาจจะไซด์เวย์ก่อนปรับบวกนิดหน่อยปรับทิ้งตัวลบลงมา ก็กินเวลาไป ถูกไหม ก็เดี๋ยวรอดู นะครับ ก็เห็นว่าวันนี้มีข่าวด้วยใช่ไหมยังไม่รู้มีแรงเหวี่ยงอะไรอีกหรือเปล่านะครับมีอะไรมากระตุกอารมณ์อีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ต้องรอติดตามครับเอาเป็นว่าเป้าถัดไปครับ1750นะครับหลังจากที่หลุด1765ลงมาแต่ถ้าในกรณีที่ไม่รู้ละเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะไม่รู้1785ทะลุขึ้นก็จบของการลงเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูนะทะลุเบรกขึ้นไป คืออย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องเป็นการยืนนะครับควรจะเป็นการปิดยืนนะครับ มันจึงจะเป็นภาพที่มีโอกาสไป 1,800 ถึง 1,830 ทีนี้ถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปเนี่ยโอเคแหละระยะมันไม่ได้เหลือเยอะแล้ว ต้องบอกระยะที่จะเล่นฝั่ง buy ไม่ได้เหลือเยอะ ถ้าคนจะเล่นฝั่ง buy เนี่ยควรย่อรอย่อเลยครับมันอาจจะทะลุเบรกวิ่งขึ้นไปแล้วก็ค่อยย่อกลับลงมาก็ค่อยไปหาจังหวะเล่น อาจจะยกขึ้นไปนี่ย่อแล้วค่อยมาเล่น อันนี้ถ้าเป็น strong trend นะ ถ้าเป็น strong เข้านะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ strong เนี่ย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นการขึ้นก็อาจจะไม่ได้เป็นการขึ้น strong แต่จะเป็นการขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway up ขึ้นไปก่อน อะไรประมาณนี้ นะครับ จะเป็น sideway up อันนี้คือกรณีที่เบรกขึ้นมายืนนะครับ ในส่วนของ W1 นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นก็มองภาพเดิมกันไปก่อนนะครับ อ่ะมาที่ในส่วนของชั่วโมงกันบ้างนะครับ ชั่วโมงก็อย่างที่บอกแหละว่ามันมีการเบรกในส่วนของ 1765 ลงมานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กลับมาทดสอบนั่นแหละนะทีนี้การทดสอบตรงนี้นะครับ กลับขึ้นมาได้หรือไม่นะถ้ากลับขึ้นมาได้ ถ้าราคาสามารถพลิกกลับขึ้นมาได้ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไปเจอกันข้างบนอีกครั้ง sideway ไม่จบ หรืออาจจะมาแถวนี้ติดแถวนี้ เราค่อยดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆไม่ควรแหละ ถ้ามันจะยกตัวกลับตรงนี้ สมมติถ้าจะยกตัวกลับตรงนี้เผลอๆไม่แน่ขึ้นไปเล่น high เลย นะครับ เพราะอะไรราคาเพิ่งจะ break down ลงมาเองนะครับ ถ้าเกิด break down มาแล้ว แล้วไม่ไปไม่วิ่งก็ มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถูกไหมมีความเสี่ยงที่จะกลับขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีการ break down ลงมานะครับ มีการ break down ลงมาแบบนี้เนี่ยทำให้ผมไปเน้นกับภาพที่มันเป็นภาพใหญ่ก็คือกรอบนี้ที่คุยกันเมื่อสักครู่ ว่าเรารอกันอยู่ไอ้กรอบนี้ sideway มาแล้ว2วัน ถูกไหมซึ่ง ถ้ามันแข็งแรงจริงและเป็นอย่างที่เราคิดควรจะปรับตัวลงมาด้านล่าง นะครับ แต่ถ้าเกิดเบรกกลับขึ้นมา อันนี้ก็ต้องกลับมารอกันต่ออีกแหละ ถูกไหมรอเลือกทางจะเลือกขึ้นหรือเลือกลง กลายเป็นว่าไอ้ชุดนี้เป็น false breakout ไปซะ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับนะ แต่ว่าก็ยัง มัน week ก็ยังไม่จบ ถูกไหม week ก็ยังไม่จบ เดือนก็ยังไม่จบ ถูกไหม day วันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าจบแบบจบล่างได้ก็จะสวยกว่า ก็อย่างที่เรารอกันแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นรอแถวนี้ครับ1750ครับ ยังมองนะครับ ใครเล่นสั้นกว่านี้อย่างที่บอก เตรียมรับสภาวะ sideway down ผมคิดว่าภาพนี้เกิดขึ้นสัก15 นาที ไปดูให้สักหน่อยก็ได้อะ ปกติผมก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นี่ครับเกาะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ล้นๆนิดหน่อยแถวนี้ใช่ไหมนะครับ ก็นี่แหละเกาะ ของ sideway down ก็อาจจะค่อยๆซึมๆอะไรมาแบบนี้เรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวตามดู นะครับว่าจะเกิดภาพอย่างที่เราคิดได้หรือไม่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นต้านสำคัญ อยู่ก็คือ65 1765ที่เรามองกันนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดแบบพลิก กลับไปเลย สมมติพลิกกลับไปเลยนี่ก็ ซึมเศร้ากันอีกครั้งหนึ่ง กลับไปเล่นบนอีกแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะครับพอมาเล่นในกรอบเนี่ยมันเล่นยากมันไม่ใช่เล่นยากหรอกแต่ว่า มันไม่มีแรงวิ่งอ่ะแล้วการแกว่งในกรอบเนี่ยมันไม่ค่อยมีฟอร์มเท่าไหร่นะครับพอมันไม่ค่อยมีฟอร์มมันจะเป็นในลักษณะที่ อยู่ๆฉันอยากจะทิ้งก็ทิ้งใช่ไหมอยากจะทิ้งก็ทิ้งแล้วถ้าเกิดชุดนี้เป็น false จริงสมมติชุดนี้เป็น false จริงเดี๋ยวพอขึ้นมันก็อยากจะขึ้นกูก็อยากจะขึ้นอย่างนั้นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดแบบเป็นเทรนด์หน่อย ก็จะค่อยๆปรับตัวมีฟอร์มมีฐานตั้ง อะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอตามดูครับก็ให้กรอบให้เป้ากันเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ1765เป็นต้านนะครับ1750นะครับเป็นรับถัดไปซึ่งมองเป้าว่ามีโอกาสปรับตัวลงมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาสวิงชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ1770นะครับก็จริงๆสามารถ ถ้าจะรอดู1770ได้ไหมก็แก็บมัน5เหรียญนะครับลองพิจารณาดูนะครับเพราะมองว่ามันหลุดรับนี้ลงมา มีโอกาสที่จะมาเล่นล่างแทน นะครับ อ่ะโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ วิเคราะห์รอบค่ำวันนี้นะก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราให้ทีมงานของเรานะครับช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษานะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรากันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับเพื่อนที่เปิดบัญชีกับเราก็ยังได้รับสิทธิ์ member นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวทางการเทรดนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันดีกว่านะครับเอาออเดอร์มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับสิทธิพิเศษดีๆนะครับอย่างกิจกรรม 12 เดือน 12 เส้นกับทองคำของเราที่จะเริ่มแจกกันเดือนแรกเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะครับก็เริ่มกิจกรรมตั้งแต่เดือนธันวานี้แล้วนะครับก็ยังไงหากใครสนใจสามารถติดต่อ Line แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเรากันได้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ตอนนี้ครับหากชอบบทวิเคราะห์ของเรายังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าและใครที่เป็น FC คุณโทนี่นะครับก็ ช่องของเรายังไม่จบนะเดี๋ยวไปเจอในรายการของคุณโทนี่กันต่อ วันนี้คุณโทนี่มา 2 ทุ่มชนข่าวเหมือนเดิมนะครับก็ไปพบกันช่วงเวลา 2 ทุ่มที่ช่องของเราได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ